สวัสดีทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกครั้งหนึ่งแล้วนะครับ กับช่อง เอ็มซ่า Channel Android ของเรานะครับ เจอกันเป็นประจำในช่วงเวลาเย็นๆแบบนี้ของทุกวันนะครับ เราจะมาพร้อมกับโปรโมชั่นของมือถือนะครับ ซึ่งก็จะเป็นมือถือในฝั่งของ Android ทุกรุ่นทุกแบรนด์ อยากจะซื้อมือถือรุ่นไหน สามารถมากดติดตามช่องของเราไว้ได้นะครับสำหรับคลิปวันนี้เราจะมาดูการลดราคาของมือถือ Samsung นะครับ เป็นรุ่นใหม่ล่าสุด แล้วก็เป็นรุ่นที่ต้องบอกว่าเป็นรุ่นเริ่มต้นนะครับคลิปวันนี้นำราคาโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดนะครับในเดือนมกราคมมาอัปเดตให้กับทุกท่านได้ดูกันสำหรับมือถือรุ่นนี้สามารถซื้อได้ที่ราคาเพียง หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นนะครับย้ำว่าฟังไม่ผิดราคาเพียงแค่ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทก็ได้ Galaxy A ศูนย์ หก นะครับไปใช้งาน ซึ่งรายละเอียดของราคาจะเป็นอย่างไรนะครับถ้าเราอยากจะซื้อรุ่นนี้ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทต้องทำอย่างไร แล้วก็ต้องไปซื้อที่ไหน คลิปนี้ผมเล่าให้ฟังทั้งหมดเลยครับบอกเลยว่าน่าสนใจอย่างแน่นอนสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก รุ่นนี้ตัวเครื่องก็จะเป็นอย่างที่ทุกท่านเห็นนะครับท่านใดที่อยากจะดูการแกะกล่องรีวิวนะครับหรือว่าอยากจะดูพรีวิวหลังการใช้งานต่างๆว่ามือถือรุ่นนี้ใช้ดีไหมนะครับก็สามารถย้อนกลับไปดูได้ในช่องของเราในเรื่องของสเปคนั้น Galaxy A ศูนย์ หก เขาก็จะมาพร้อมกับหน้าจอที่ใหญ่ถึง หกจุดเจ็ด นิ้วนะครับกล้องหลังให้มาสองตัวความละเอียด ห้าสิบ ล้านพิกเซลส่วนกล้องหน้าไว้ถ่ายเซลฟี่ก็ให้ความละเอียดมา แปด ล้านพิกเซลนะครับชิปการประมวลผลเป็นชิป MediaTek Helio จี แปดสิบห้า Octa Core นะครับระบบปฏิบัติการก็จะเป็น Android เวอร์ชันสิบสี่ ในส่วนของ แรมแล้วก็ ROM นะครับ แรมรุ่นนี้ให้มา สี่ กิกะไบต์ ROM หรือว่าความจุก็ให้มา สอง แบบนะครับก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ส่วนแบตเตอรี่ก็อึดพอสมควรนะครับให้มาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์ชาร์จไว ยี่สิบห้า วัตต์นะครับรุ่นนี้มีให้เลือก สอง สีก็คือสีดำแล้วก็สีเขียวมิ้นท์นะครับซึ่งโดยสรุปนะครับในเรื่องของสเปคก็ต้องบอกว่าสเปคไม่ธรรมดานะครับส่วนในเรื่องของราคาก็มีมาให้ดูทั้งสองแบบนะครับแต่ว่าเราจะไปเริ่มต้นดูกันที่ราคาเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรกันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก นะครับอัปเดตราคาล่าสุดวันนี้วันที่ ยี่สิบ มกราคม ปี สองพันยี่สิบห้า สำหรับเครื่องเปล่าไม่ติดโปรต้องบอกว่าราคาพิเศษมากๆเริ่มต้นดูกันที่ราคาจากทางด้านแอป Lazada กันก่อนนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ร้านแรกที่ผมเลือกมาให้ดูก็เป็นร้านนี้นะครับขายโดยทางร้าน Banana ไอ ที นะครับซึ่งร้าน Banana ก็จะมีหน้าร้านอยู่ตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าเราจะมาสั่งผ่าน Lazada ก็จะได้ราคาพิเศษนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์ หก ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับซื้อไปแล้วเครื่องมีปัญหาสามารถเปลี่ยนคืนได้เลยนะครับหรือว่าเราจะเอาเข้าซ่อมก็เอาเข้าซ่อมที่ศูนย์ Samsung ได้ทั่วประเทศจากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับราคาพิเศษวันนี้เลยเหลือเพียง สอง องพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น มีให้เลือก สอง สี สอง ความจุนะครับ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านแรกราคาน่าสนใจมากๆนะครับ เพียง สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น ก็สามารถได้ Galaxy A ศูนย์หก ไปใช้งานแล้วนะครับ เป็นเครื่องเปล่าไม่ติดโปร ใส่ได้ทุกซิมนะครับ ดูต่อกันที่ร้านที่ สอง ร้านนี้เป็นร้านของทาง Samsung Official เองนะครับ ใครที่อยากจะสั่งกับ Samsung โดยตรงนะครับ สามารถสั่งซื้อที่ร้านนี้ได้เป็นลิงก์ที่ สอง ของ Lazada นะครับ แต่ว่าราคาจะแพงกว่าร้านเมื่อกี้นะครับ มีให้เลือก สอง ความจุก็คือ หกสิบสี่ แล้วก็ หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์นะครับ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung เหมือนกันทุกอย่าง จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับ มีให้เลือก สอง สี สอง ความจุ ส่วนการจ่ายเงินนะครับ เราก็เลือกได้เลยว่าเราจะจ่ายแบบไหน ไม่ว่าจะเป็นการเก็บเงินปลายทางนะครับ หรือว่าเราอยากจะผ่อน เขาก็ให้ผ่อนสูงสุด สาม เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ หนึ่งพันสองร้อยสามสิบสาม บาทต่อเดือนเท่านั้น สะดวกแบบไหนเลือกได้นะครับ ในขั้นตอนของการจ่ายเงิน สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่เป็นราคาสำหรับร้านที่ สอง ราคา สามพันหกร้อยเก้าสิบเก้า ขายโดยทาง Samsung เองนะครับ ใครอยากจะซื้อร้านนี้ หรือว่าอยากจะดูส่วนลดเพิ่มก็กดเข้าไปที่ลิงก์ของ Lazada ลิงก์ที่ สอง นะครับ ปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายสำหรับแอป Lazada นะครับ ร้านนี้ก็ราคาพิเศษเช่นเดียวกัน เป็นร้านของทาง Advice Official นะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์หก แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ก็คือราคาเท่ากันกับร้าน Banana นะครับ แต่ว่าจะมีส่วนลดที่ต่างกัน แนะนำลองกดเข้าไปเช็คส่วนลดคูปองก่อนได้นะครับ วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้ อยากจะผ่อนผ่อนได้ สินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สามสิบ วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปีนะครับ นี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ศูนย์หก นะครับ ในช่วงปลายเดือนมกราคมแบบนี้ มีการลดราคาพิเศษให้นะครับสำหรับแอป Lazada ชอบร้านไหนก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Lazada นะครับ ซึ่งก็จะอยู่ที่ด้านล่างของคลิปเหมือนเดิม ไปดูราคากันต่อที่ทางด้านแอป Shopee กันบ้างนะครับสำหรับร้านแรกที่เลือกมาให้ดูก็เป็นร้านนี้ ขายโดยทาง Samsung Official นะครับ เป็นรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ ตัวเครื่องเป็นเครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้น วิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุด สาม เดือนนะครับ ผ่อนเพียงเดือนละ เก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่านั้น มีให้เลือก สอง สีสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วัน มีประกันจากศูนย์ Samsung ให้ หนึ่ง ปี ส่วนร้านที่ สอง จากแอป Shopee นะครับ ราคาก็ใกล้เคียงกันนะครับ ร้านนี้ Samsung Galaxy A ศูนย์หก มีทั้งรุ่น แรม สี่ รอม หกสิบสี่ แล้วก็ แรม สี่ รอม หนึ่งร้อยยี่สิบแปด กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับ จากราคาปกติ สี่พันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ลดราคาเหลือ ส องพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้เลยอยากจะผ่อนผ่อนได้สูงสุดสามเดือนนะครับผ่อนเพียงเดือนละเก้าร้อยเก้าสิบหกบาทต่อเดือนเท่านั้นสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายในสิบห้าวันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีปิดท้ายกันที่ร้านสุดท้ายนะครับสำหรับแอป Shopee ร้านนี้น่าจะเป็นร้านที่มีราคาถูกที่สุดนะครับเพราะว่าเขามีคูปองส่วนลดลดให้อีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับถ้าเราใช้คูปองราคาจะเหลือเพียง สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทนะครับสำหรับ Samsung Galaxy A ศูนย์หก แรม สี่ รอม หกสิบสี่ กิกะไบต์ เครื่องแท้ศูนย์ไทยประกันศูนย์ Samsung นะครับส่วนถ้าเราไม่ใช้โค้ดราคาก็ สามพันเก้าสิบเก้า บาทนะครับวิธีการจ่ายเงินสามารถเก็บเงินปลายทางได้อยากจะผ่อนผ่อนได้มีให้เลือกสองสีนะครับสินค้าเป็นของแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เปลี่ยนคืนได้ภายใน สิบห้า วันมีประกันจากศูนย์ Samsung ให้หนึ่งปีนะครับนี่ก็จะเป็นราคาใหม่ล่าสุดสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ศูนย์หก จากทางด้านแอป Shopee นะครับเริ่มต้นเพียง สองพันเจ็ดร้อยแปดสิบเก้า บาทท่านใดที่สนใจอยากจะซื้อนะครับก็สามารถเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมเข้าไปสั่งซื้อได้ที่ลิงก์ของ Shopee นะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะไปดูการซื้อเครื่องพร้อมโปรเน็ตกันบ้างนะครับสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ศูนย์หก นะครับราคาเพียงแค่หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นซึ่งราคานี้เราสามารถไปหาซื้อได้ที่ศูนย์ True Shop นะครับนี่นะครับเป็นโปรใหม่ล่าสุดของเขาเลยที่เพิ่งจะมีการปรับลดราคาให้ในช่วงปลายเดือนมกราคมนะครับซื้อได้ที่ราคาเพียงหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทเท่านั้นมีให้เลือกสองสีสองความจุโปรโมชั่นเน็ตรายเดือนก็จะมีหลายแบบหลายราคานะครับนี่เลยนะครับแบบแรกก็จะเป็นโปรสำหรับลูกค้าปัจจุบันของ True นะครับซื้อได้ที่ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับถ้าเป็นโปรสี่เก้าเก้าราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าส่วนลูกค้าใหม่นะครับสำหรับคนที่เปิดเบอร์ใหม่ราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าเมื่อสมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละห้าร้อยเก้าสิบเก้านะครับโปรสี่เก้าเก้าราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนคนที่อยากจะซื้อราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับจะเป็นโปรสำหรับการเปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับย้ำว่าท่านจะต้องใช้เบอร์ของ True แบบเติมเงินอยู่แล้วแล้วไปเปลี่ยนเป็นแบบรายเดือนนะครับซื้อที่ราคานี้ได้เลยหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับส่วนโปรสำหรับการย้ายค่ายออนไลน์ก็ราคาสี่ร้อยเก้าสิบเก้า บาทเมื่อย้ายค่ายออนไลน์มาใช้ True แล้วก็สมัครแพ็กเกจรายเดือนเดือนละหกร้อยเก้าสิบเก้านะครับโปรห้าเก้าเก้าราคาเจ็ดร้อยเก้าสิบเก้าโปรสี่เก้าเก้าราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ส่วนราคาเครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาทนะครับนี่ก็จะเป็นโปรโมชั่นล่าสุดจากทางด้านค่าย True นะครับที่ซื้อได้เพียงราคาหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาทถ้าในที่สนใจอยากจะซื้อนะครับอยากจะสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมก็สามารถไปหาซื้อไปสอบถามกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขาส่วนค่ายที่สองนะครับก็จะเป็นของค่าย ais Samsung Galaxy A ศูนย์หก นะครับ แรม สี่ รอม หนึ่งร้ ร้อยยี่สิบแปด ซื้อได้ที่ราคา เก้าร้อยสี่สิบเก้า บาทนะครับ ท่านไหนที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ ais Shop ทุกสาขา ปิดท้ายกันที่ค่ายสุดท้ายก็จะเป็นของค่าย dtac นะครับ Galaxy A ศูนย์หก แรม สี่ รอม หกสิบสี่ เครื่องเปล่าขายอยู่ที่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท ลูกค้า dtac อายุการใช้งานน้อยกว่า สิบสอง เดือนนะครับ ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า หรือว่าใช้งานมามากกว่า สิบสอง เดือนขึ้นไปก็ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า บาทต่อเดือนเท่ากัน ส่วนคนที่เปลี่ยนจากเติมเงินเป็นรายเดือนนะครับของ dtac ราคา ห้าร้อยเก้าสิบเก้า บาท โปรเน็ตรายเดือนมีให้เลือก สอง แพ็กเกจนะครับ ก็คือเป็นแพ็กเกจรายเดือนเดือนละ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า ซื้อได้ที่ราคา เจ็ดร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้า โปร สี่เก้าเก้า ราคา หนึ่งพันหนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า ไม่ต้องจ่ายค่าเน็ตล่วงหน้าเหมือนกัน ทั้ง สอง โปรมีสัญญา สิบสอง เดือนนะครับ ถ้าไหนที่อยากจะซื้อก็สามารถไปหาซื้อกันได้ที่ศูนย์ True Shop ทุกสาขานะครับ โอเคนะครับ นี่เป็นการสรุปราคาสรุปโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดทั้งหมดในช่วงปลายเดือนสำหรับการซื้อ Samsung Galaxy A ศูนย์หก นะครับ มาพร้อมกับโปรโมชั่นซื้อได้ที่ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า บาท ท่านไหนที่อยากจะซื้อก็สามารถไปซื้อได้นะครับ อยากจะซื้อเป็นเครื่องเปล่าแบบไม่ติดโปรลดราคาพิเศษจาก Lazada แล้วก็ Shopee กดสั่งซื้อกันได้ ลิงก์อยู่ที่ด้านล่างของคลิป ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมคลิปนี้ ถ้าท่านชอบหรือว่าเห็นว่าคลิปจากช่องของเรามีประโยชน์ต่อท่าน ผมก็ฝากกดติดตามแล้วก็กดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มาให้กับทุกท่านได้รับชมต่อไปในทุกเดือนสำหรับคลิปนี้ลาทุกท่านไปก่อนเจอกันใหม่ที่คลิปหน้า สวัสดีครับ